กลับมาสรุปข่าวเกมต้อนรับสัปดาห์แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ กับพวกเรา GamingDose อีกครั้ง ในสัปดาห์แรกของปีนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาดูกันเลยครับ เริ่มด้วยข่าวแรกกับการเปิดตัวผลงานเกมไทยฟอร์มยักษ์นะครับ Burning Sword Death Sun นะครับสร้างกระแสฮือฮาส่งท้ายปีกันไปเลยทีเดียว เมื่อทาง Nomadic Games นะครับสตูดิโอพัฒนาเกมสัญชาติไทยนะครับเปิดตัวผลงานเกมฟอร์มยักษ์ในชื่อ Burning Sword Death Sun ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกันแม่ชื่อไทยเท่มาก โดยมีการเปิดตัว trailer แรกออกมานะครับบอกเลยว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับตั้งแต่การพากย์ไทยแบบเต็มรูปแบบด้วยทีมพากย์มืออาชีพนำมาด้วยเสียงพากย์ของอาเกรียงนะครับเกรียงศักดิ์เหรียญทองผู้ให้เสียงดาร์ธเวเดอร์และคุณโอ๊ตจักกฤษหานวิชัยนะครับผู้ให้เสียงพากย์ตัวละครดังมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจันเจ้าจากเปาบุญจิ้นและหนังฮอลลีวูดต่างๆนะครับก็มารับบทพากย์เสียงตัวละครเอกของเกมอย่างจางอี้เซียนนอกจากเสียงพากย์จะโดดเด่นแล้วนะครับงานกราฟิกและการออกแบบก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ซึ่งไม่น่าแปลกใจที่เกมเมอร์ชาวไทยจะพากันจับตามองผลงานชิ้นนี้สำหรับตัวเกม Burning Sword Death Sun นะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอกจางอี้เซียนนะครับประมุขพรรคมารที่เก็บตัวฝึกวิชานานกว่า สี่ ปี โดยเป้าหมายคือการตามล่าล้างแค้นคนที่สังหารอาจารย์และก็ครอบครัวของเขา ซึ่งคู่แค้นก็คือเหล่าประมุขพรรคใหญ่ทั่วยุทธภพ โดยระบบการเล่นหลักนะครับจะเป็นเกมแอคชั่นที่เราจะได้ควบคุมตัวละครจางอี้เซียนนะครับต่อสู้ด้วยสไตล์ combo ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีทั้งการซุ่มโจมตีและสู้แบบตัวต่อตัวด้วย สามารถปรับปรุงสมดุลระหว่างการฝึกฝนกำลังภายใน และการใช้เคล็ดวิชา และต้องใช้ทักษะการเล่นของผู้เล่นเข้าต่อสู้นะครับสำหรับกำหนดการวางจำหน่ายและรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมนั้นยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา แต่เชื่อว่านี่จะเป็นผลงานเกมของทีมไทยที่เกมเมอร์ไทยส่งใจช่วย และรอคอยอยากเล่นกันอย่างแน่นอน ข่าวต่อมานะครับมีข้อมูลบ่งชี้ว่าเกม เอ็ม เอ็ม โอ จากจักรวาล Horizon นะครับมีอยู่จริงนะครับก็หลุดข้อมูลใหม่ของเกมตระกูล Horizon ฉบับ เอ็ม เอ็ม โอ โดยตัวเกมจะใช้ชื่อว่า Land of Salvation นะครับโดยก่อนหน้านี้เคยหลุดมาเป็น gameplay ในเวอร์ชันต้นแบบมาด้วยนะครับล่าสุดก็มีข้อมูลเกมใหม่ที่ระบุว่าเกม Horizon ภาคใหม่นะครับที่เป็นรูปแบบ เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยจะเปิดตัวมานะครับในชื่อที่เรากล่าวกันไป โดยข้อมูลดังกล่าวนี้ถูกพบจากการที่ทาง เอ็น ซี Soft นะครับจดชื่อโดเมนเว็บไซต์ใหม่หลายเว็บนะครับและทั้งหมดนั้นเป็นชื่อเกมที่ทีมงานประกาศเปิดตัวไปแล้วนะครับยกเว้นเพียงเว็บเดียวก็คือ land of salvation dot ing ซึ่งคาดว่านี่จะเป็นเกมใหม่ที่ยังไม่ได้รับการเปิดตัวนะครับประกอบกับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ว่า เอ็น ซี Soft นะครับเป็นสตูดิโอที่เข้ามารับหน้าที่ทำเกม Horizon นะครับฉบับ Multiplayer Codename Project H นะครับจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าเกมดังกล่าวจะใช้ชื่อว่า Land of Salvation จริงๆข้อมูลข่าวลืออื่นๆที่เราทราบในตอนนี้นะครับก็ได้แก่ตัวเกมเนี่ยจะลงให้กับเครื่อง PlayStation พี ซี แล้วก็มือถือนะครับทั้ง iOS และ Android ตัวเกมเนี่ยมีแนวโน้มจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับและจาก gameplay ที่หลุดออกมาเนี่ยตัวเกมก็จะมีระบบ Craft Item การปีนป่ายนะแล้วก็มีฉากหลังแบบเดียวกันกับ Horizon ภาคหลักด้วยซึ่งล่าสุดเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทาง เอ็น ซี Soft ก็ประกาศจับมือเป็น partner กับ Sony ด้วยนะครับก็น่าลุ้นว่าตัวเกมเนี่ยใกล้จะเปิดตัวแบบเต็มที่แล้วหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าถึงตอนนั้นเราก็จะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งอย่างแน่นอน ข่าวต่อมาครับผมคุณ Shigeru Miyamoto นะผู้ให้กำเนิดเกม Mario ยังไม่มีแผนจะเกษียณนะแม้ว่าจะอายุเข้าสู่วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว ก็ต้องบอกว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขสำหรับคุณ Shigeru Miyamoto จริงๆนะผู้ให้กำเนิดเกมดังตลอดกาลอย่าง Mario แม้ว่าอายุของเจ้าตัวเนี่ยจะเข้าสู่วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่เขาก็ยังไม่มีแผนจะเกษียณตัวเองแต่อย่างใดนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว The Guardian นะครับโดยบอกว่าเขามักจะคิดถึงสิ่งต่างๆเอาไว้ภายในกรอบเวลา ห้า ปี ซึ่งในกรอบนี้ก็ยังไม่มีแผนจะเกษียณอยู่เลยนะครับ โดยคุณชิงรุเนี่ยบอกว่ายิ่งกว่าการเกษียณก็คือผมคิดไปถึงวันที่เขาจะล้มลงไปเลยมากกว่านะครับ เขาก็กล่าวไว้พร้อมกับรอยยิ้ม โดยในช่วงอายุแบบนี้เนี่ยคุณควรจะคิดถึงอะไรอะไรไว้ภายในกรอบ ห้า ปี ดังนั้นผมก็มีคิดถึงใครสักคนที่จะส่งไม้ต่อให้เหมือนกัน ในกรณีที่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เช่นกันเจ้าตัวเสริมท้ายว่าหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับสามารถปลูกฝังสู่คนอื่นๆ และทำให้มันเติบโตต่อไปได้ ซึ่งด้วยแนวคิดนี้ก็ทำให้คุณมิยาโมโตะนะครับไม่ได้รู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิ่งใดมากจนเกินไปนั่นเอง โดยปัจจุบันนะครับคุณชิเงรุเนี่ยทำงานเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหลายๆโปรเจกต์ของทาง Nintendo อย่างล่าสุดกับภาพยนตร์ The Super Mario Bros. Movie นะครับรวมไปถึงยังมีงานออกแบบและก็อื่นๆ ซึ่งก็สะท้อนว่าเขายังคงสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่จริงๆ และก็น่าติดตามว่าผลงานถัดไปที่คุณชิเงรุจะมีส่วนร่วมนั้นจะเป็นโปรเจกต์อะไรในอนาคต ข่าวต่อมานะครับประธาน Square Enix นะครับยังคงมั่นใจกับเทคโนโลยี Blockchain และจะนำ เอ ไอ มาช่วยพัฒนาเกมให้มากขึ้นนะครับแม้ว่ากระแสของแอปพลิเคชันบน Blockchain นั้นจะแผ่วลงไปกว่า หนึ่ง ปีแล้ว แต่ว่าทางด้านของคุณทาคาชิคิริวนะครับประธานคนปัจจุบันของ Square Enix ก็ยังคงมั่นใจและขอเดินหน้าต่อกับเทคโนโลยีนี้ พร้อมกันนั้นนะครับคุณคิริวยังเผยว่าจะนำ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยพัฒนาเกมให้มากขึ้นด้วยในเชิงรุก โดยเจ้าตัวมองว่าความสามารถของ Generative เอ ไอ นั้นนะครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวอักษรเพียงอย่างเดียว ผมเชื่อว่า Generative เอ ไอ มีศักยภาพที่จะไม่เป็นแค่ตัวช่วยปรับเปลี่ยนผลงานของเรา แต่ยังเปลี่ยนขั้นตอนการทำงาน ซึ่งรวมไปถึงการเขียนโปรแกรมด้วย เราตั้งใจจะใช้ เอ ไอ และเทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆ เพื่อพัฒนาเนื้อหาและจัดจำหน่ายเกมของเราด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้คุณคิริวก็กล่าวไว้ในจดหมายรับวันปีใหม่ของทาง Square Enix การนำ เอ ไอ เข้ามาลดขั้นตอนในการทำงานต่างๆ ไม่ถือเป็นเรื่องที่ไกลตัวแล้วนะครับในตอนนี้ แล้วก็สำหรับเทคโนโลยี Blockchain นั้น ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีภาพที่ชัดเจนว่า Square Enix จะนำมาประยุกต์ใช้อย่างไรให้เกิดผล ซึ่งถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมเราจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไปครับ ข่าวต่อมานะครับ Star Wars Outlaws นะเตรียมวางจำหน่ายภายในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แม้ว่าทาง Ubisoft จะยังไม่ได้ประกาศยืนยันนะครับ แต่ล่าสุดทางฝั่ง Disney ก็เปิดเผยมาแล้วแบบเงียบๆ ผ่านเว็บไซต์ Disney Parks นะครับว่า Star Wars Outlaws นะครับจะวางจำหน่ายภายในช่วงปลายปีนี้ อ้างอิงจากคุณโทมัสสมิธนะครับตัวแทนของ Disney Park ที่ระบุไว้ในโพสต์ เกมนี้จะให้คุณสำรวจดวงดาวอันหลากหลายทั่วทั้งกาแล็กซี่นะครับทั้งดาว iconic และก็ดาวใหม่ๆ ซึ่งคุณจะได้เสี่ยงอันตรายไปกับ K-West จอมโฉดนะผู้ไขว่คว้าหาอิสระและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ร่วมกันกับเพื่อนของเธออย่างนิกส์นะครับซึ่งถ้าคุณพร้อมที่จะเสี่ยงกาแล็กซี่นี้ก็อาจจะเต็มไปด้วยโอกาสต่างๆ มากมายสำหรับ Star Wars Outlaws นะเป็นเกมใหม่จากทีมงาน Massive Entertainment ที่สร้างชื่อจากเกม Tom Clancy's The Division ทั้ง สอง ภาค โดยสำหรับ Star Wars เวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวระหว่างหนังภาคที่ ห้า The Empire Strikes Back กับภาคที่ หก อย่าง Return of the Jedi ซึ่งทีมงานตั้งเป้าให้เป็นเกม Open World ที่มีสเกลระดับพอดี ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแลกมากับคอนเทนต์ที่อัดแน่น อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วกับ gameplay โฉมแรกที่มีทั้งฉากแอคชั่นบนพื้นดิน มีการลอบเร้น ขี่ speeder นะครับไปจนถึงการขับยานอวกาศเลยทีเดียวแฟนๆ Star Wars ที่เฝ้าคอยอยากจะสัมผัสเกมนี้แบบเต็มๆ ก็ต้องรอกันไปอีกหน่อยนะครับ เก็บเงินรอถล่มกันได้ในช่วงปลายปีได้เลย โดยเกม Star Wars Outlaws นั้นจะลงให้กับเครื่อง PlayStation ห้า Xbox Series X และ S นะครับ แล้วก็ พี ซี ซึ่งถ้าเกิดว่ามีตัวอย่างใหม่ๆ หรือประกาศกำหนดวันขายที่ชัดเจนออกมาแล้ว เราจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และข่าวสุดท้ายสัปดาห์นี้นะครับกับการเปิดตัว Infestation Origins นะครับเกม Co-op เอาชีวิตรอดจากตัวละครหน้าคุ้นในเวอร์ชันสุดสยองนะครับนี่ไม่ใช่ Infestation ที่เรารู้จักกันนะ เพราะว่าทีมงาน Nightmare Forge Games นะครับก็ประกาศเปิดตัว Infestation Origins นะครับเกม Co-op ที่นำเอาตัวละครอันเป็นที่จดจำในวัยเด็กของใครหลายคน หรือตำนานเมืองต่างๆ มาดัดแปลงใหม่ให้เป็นเวอร์ชันสุดสยองขวัญนะครับโดยเกมนี้เนี่ยเปิดตัวมาในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ รับปีใหม่พอดีนะครับซึ่งเป็นวันแรกที่ลิขสิทธิ์ของตัวละครมิกกี้เมาส์ที่เป็นตัวต้นฉบับจากแอนิเมชัน Steamboat Willie นะครับในตำนานที่กำเนิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ได้หมดอายุลงหลังผ่านมายาวนานถึง เก้าสิบห้า ปี และกลายมาเป็น Public Domain หรือสาธารณสมบัตินั่นเอง ซึ่งการที่ผลงานเรื่องดังกล่าวกลายเป็นสาธารณสมบัตินั้นทำให้สามารถถูกหยิบไปใช้ ดัดแปลงหรือว่าเผยแพร่ได้อย่างอิสระโดยไม่จำเป็นต้องขออนุญาต และเสียค่าลิขสิทธิ์จากเจ้าของลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ อีกทั้งยังสามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วย โดยถือว่าผลงานนั้นเป็นของสาธารณชนแล้ว ดังนั้นกล่าวง่ายๆนะก็คือทีมงาน Nightmare Forge Game นะครับน่าจะง้างรอเปิดตัวเกมในวันนี้กันอยู่แล้ว และก็ได้ทำสมใจอยากในที่สุดนะครับสำหรับ Infestation Origins เนี่ยจะนำเสนอผ่านมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ให้ผู้เล่นร่วมมือกันวางกลยุทธ์นะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดจากมิกกี้เมาส์แล้วก็สัตว์ประหลาดตัวอื่นๆนะครับโดยที่จะต้องคอยดูแลให้ไฟส่องสว่าง และเตรียมใช้อาวุธเพื่อรับมือเมื่อถึงจังหวะที่ต้องเผชิญหน้าสำหรับตัวเกม Infestation Origins นะครับมีกำหนดวางจำหน่ายภายในปีนี้บน พี ซี ผ่านระบบ Steam และยังรองรับเมนูภาษาไทยภายในเกมกันด้วยนะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข่าวเกมประจำสัปดาห์แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพวกเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ